ภายใต้แสงไฟนีออนที่ปกคลุมอยู่ทั่วเมือง การฆาตกรรมอันน่าสยดสยองได้เกิดขึ้น ผู้สืบสวนได้มาถึงณจุดเกิดเหตุ และฆาตกรได้ทิ้งเบาะแสเอาไว้ CS File เป็นเกมแห่งการสืบสวนสอบสวนที่ผู้เล่นจะถูกจำลองให้อยู่ในสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรม แต่ความท้าทายของการสืบสวนครั้งนี้คือฆาตกรนั้นแฝงตัวอยู่ในกลุ่มของคุณ เหล่าผู้สืบสวนทั้งหลายจะมีความสามารถพอที่จะหาความจริงเพื่อจับตัวฆาตกร หรือฆาตกรจะสามารถลอยนวลไปได้จากแผนอันแยบยลที่เขาสร้างขึ้นมา
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
บอร์ดเกมไนท์
เกม เกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะ
ครับ
ชื่อเกมนี่
ของแขก
เย้
แม่
เอาเหรียญมาเอาเหรียญมา
เอามาทำอะไรพี่
โทเค็น
โทเค็น
วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Mind กัน
มาเลย
เกมอ่ะ
เอาก็เกมอยู่ที่คุณไง
คิดเยอะคิดแยะ
อ้าว
อะไรทำไม
ไม่เกมมา The Mind เกมมัน
เกมมันแล้วไหมแล้วอยู่ไหน
อยู่ไหนเอามาหรือเปล่า
เนี่ยมึงขอโทษเลยนะ
อะไรวะ
แบบยกมือ
มึงจะไลฟ์เกม The Mind
The Mind
แล้วมึงเอาเกม The Mind ไปไหน
อยู่บ้าน
สรุปอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอลาไปก่อน
bye bye bye
ไม่เรามีแผนสำรอง
ยังไง
เราจะเอาอีกเกมหนึ่งมาเล่นซึ่งมันน่าจะใช้ได้เหมือนกัน
ซึ่งนั่นก็คือเกม
ของแข่ง
โอ้ย
tie-in ทุก10 นาทีแล้ว
กูไม่ได้เล่นไม่เกมที่เราจะเอามาเล่นทำวันนี้คือนี่ซิกนิมครับ
อ๋อ เอามาเล่นแข่งกันได้เหรอ
ด้วยความที่การ์ดเนี่ยมันคล้ายๆกัน
แบบเดียวปั๊บคือจะเอาเกมเนี้ย
ครับ
มาเล่นอีกเกมหนึ่ง
ใช่
แปลว่ามันเตรียมการที่จะไม่เอาเกมมา
ใช่ถ้างั้นมึงเตรียมการปะเนี่ยถามจริง
ขี้เกียจแบกเนี่ยเหรอ
เขาเรียกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าพี่
มันไม่ใช่เฉพาะหน้า
โทษครับโทษครับ
บอกง่ายอย่างเว้ย
แล้วไงแล้วมันจะเล่นแทนกันยังไงเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวไปขึ้นหัวคลิปแบบไปอ่องด้วยนะกาดอกจันข้างบนอ่ะโอ้
น้องอาร์ตลืม
น้องอาร์ตลืมบอร์ดเกม
คือเกมนี้มันจะเหมือนกับเกม The Mind ตรงที่มันจะมีการ์ดตัวเลข
ใช่
ซึ่ง The Mind เนี่ยมันจะมีแค่เลข1ถึง100 ซิกนิมต่างกันตรงที่มันจะมี101ถึง104โผล่ขึ้นมา
อ๋อ
คราวนี้เราจะเอา101ถึง104เนี่ยมาเป็นชีวิตเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกที ง่ายๆเลยครับเราจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้เราลงการ์ด เลขน้อยสุดไปมากที่สุด โดยมีเงื่อนไขนิดนึงฮะ ห้ามปรึกษากันเด็ดขาด เกมนี้เป็นเกม co-op ไม่มีการหักหลังแบบ
ตาก็รู้ใจ
โอ้ยเกลียดอ่ะเชิญมันเล่นทำไมเนี่ย
คนที่โกงแบบตรงเต้ามาก
ไม่ให้เล่นตอแหลไม่ให้พูดอ่ะ
คือเราจะมีเลเวล1ถึงเลเวล8คือเราต้องผ่านเลเวล8ด่านถ้าผ่าน8 ด่านได้ปุ๊บชนะจบเกม
ครับ ก็คือชนะเกม
ถูกต้องครับ
พวกเราชนะทุกคน
ทุกคนนะ
อืม
คราวนี้เราก็จะมีตัวช่วยเพิ่มให้นิดนึงโทเค็นเนี้ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าทำอะไรได้
อืมอืม
ก่อนอื่น เลเวล1เราจะแจกการ์ดตรงกลางเนี้ยคนละ1ใบ
ให้ทุกคนคนละหนึ่งใบ
ให้ทุกคนคนละ1ใบเลยครับ
อ่ะแจกเลย
ลองแจกก่อน
ครับแจก
จ้าดูได้ใช่ไหม
โทรศัพท์กูใช่ไหม
ดูได้
ดูได้เลยครับ
โทรศัพท์กู
คราวนี้หน้าที่ของทุกคน
ครับ
คือลงจากเลขน้อยไปมาก
อันนี้ลองเล่นเลยใช่ไหม
ลองเล่นเลยก็ได้
เล่นจริงเลยเล่นจริงเลย
เล่นจริงเลยใช่ไหมได้
เล่นจริงเลย
อ้าว
ไม่ใส่ว่า
ดูด้านนี้ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวผมขอสร้างเงื่อนไขเพื่อความสนุกนิดนึง
ดูด้านนี้ใช่ปะ
เออ
เกมนี้ปกติห้ามพูด
อืม
ผมอยากให้มันมีการพูดนิดนึง
อืม
ใช่มันต้องพูด
ผมสามารถให้พูดได้แค่ว่ากูว่ากูลงก่อน2มึงมั่นใจมึงก็ลง
อืม
3นี่คือแบบเอ้ยหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนประมาณนี้
อ่าฮะซึ่งถึงจะกำหนดว่าพูดอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีผลต่อเกม
คือที่จริงกฎเกมคือมันบอกแค่ว่าห้ามพูดเกี่ยวกับการ์ดครับห้ามให้ข้อมูลเกี่ยวกับการ์ดว่าเราถืออะไร
อ๋อ ห้ามส่งซิกกัน
ส่งซิกอะไรอย่างงี้
ห้ามส่งซิกถูกต้อง
ว่าเฮ้ย เฮ้ยหนึ่งกูมีกูสองอย่างนี้นะอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ ไม่สามารถแบบกึกกึกอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เลย
อย่างเงี้ยไม่ได้ โอเคโอเค
คราวนี้เราจะมีตัวช่วยคือเราจะทำการทิ้งการ์ดบนมือของเรา1ใบที่น้อยที่สุดลงมาเลยซึ่งตัวช่วยเนี่ยสามารถใช้เมื่อไหร่ก็ได้
ครับอันนี้เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มเลย
อ่ะ อ่ะ
มองตากูนี่ <laughs> กูว่ากูมั่นใจ
ว่า
กูจะลงก่อน
เดี๋ยว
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 ปรึกษากันก่อนไหมหมายถึงว่าปรึกษากันทางสายตากันก่อนไหม
มันปรึกษาว่า
เฮ้ย
มึงมั่นใจมึงก็ลงก่อน
มึงมั่นใจมึงก็ลงเลยมึงอ่ะ
ก็กูมั่นใจแต่มึงให้กู เอาไง
มั่นใจก็ลง
มึงมั่นใจมึงก็ลงมึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจก็ลง มั่นใจก็ลง
มึงมั่นใจกูก็ลง
เออ
มั่นใจก็ลง
ว่าลงมึงลงตรงนี้เลย
กูลงแล้ว
โอ้โห
โอ้ยมึงมั่นใจมึงก็ลง
อันนี้
คุณมั่นใจคุณก็
อันนี้คือไอ้ตรง
พี่ตรงคือรอดตัวสบายตัวแล้ว
ลง
คือสบายตัวแล้ว
สบายตัวแล้ว
คุณมั่นใจคุณก็ลง
พี่มั่นใจพี่ก็ลงมั่นใจก็ลง
อะไรเนี่ย
เกมที่อะไรวะยากชิบหายเลย
อยากเป็นแค่สิงสนามซ้อม
มันไม่จำเป็นว่าต้องเล่นบนนะใครมั่นใจ
อ่ะ
อ๋อใครมั่นใจลง
ลงก็ปุ๊บลงไปได้เลย
อ่ะ
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจก็ลง
อะไรวะ
มั่นใจอะ
มึงไม่มีใครมั่นใจกันในไพ่ของตัวเองเลยเหรอ
ไม่
กูว่าสูงก็หมดแน่
มั่นใจมั่นใจก็ลง
อ๋อ
พูดไปแล้ววิเคราะห์ได้ไหม
ที่จริงห้ามพูดเลย
อืม
มึงมั่นใจมึงก็ลง
เออเอาอย่าง
มึงมั่นใจมึงก็
มึงมั่นใจมึงก็ลง
ลง
มั่นใจก็ลง
กูว่ากูก่อน
ลงดิ
เฮ้ย
ไปเลยพี่
เอ้ย
หน่อย
มีใครน้อยกว่า50ไหมครับ
นี่คือครึ่งหนึ่งของร้อยเลยนะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
มันใจลงเลย
เอา
มันใจลงเลย
กูผ่านแล้ว
มันใจลงเลยมันใจลงเลย
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มันใจลงเลย
มั่นใจมึงก็ลง
มันใจลงเลย
กูไม่มั่นใจแต่ว่า
มั่นใจมั่นใจมั่นใจลงเลย
กูลงก่อนก็ได้
ไม่มึงต้องไม่ได้ก็ได้มึงต้องกูมั่นใจกูลง
อ่ะกูก็ได้อ่ะ
กูไม่ไม่ก็ได้เออ
มั่นใจกูก็กูมั่นใจกูลง
โอ
โอ้้
ย
คุณดองนะ
เอ้
โอ้
ย
เท่านี้ก็คือผ่านเลเวล1 ง่ายๆ
โอ้โห โอเคโอเค
โอ้
ง่ายๆเคลียร์ๆขนม
ขนมว่ะ ขนมอ่ะ
เสร็จแล้วเราจะเอาการ์ดที่เล่นแล้วเนี่ยกลับเข้ากล่องจะไม่มีการแยกเพื่อคำนวณได้เด็ดขาด
โอ้โห
ต่อไปเลเวล2ฮะเมื่อเข้าเลเวล2ปุ๊บเราจะแจกคนละ2ใบเมื่อเลเวลเยอะขึ้นเราจะแจกการ์ดตามเลเวล3ก็3ใบ4ก็4ใบไปเรื่อยๆอย่างนี้
มึงมั่นใจมึงก็ลง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ยังไม่ดูการ์ดเลยฮะ
โอ้
ด่านนี้ถ้าชนะผมจะให้ตัวช่วยเนี่ยเพิ่มอีก1อัน
โอ้
มึงมั่นใจมึงก็ลง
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 มันใจลงมันใจ
มึงมั่นใจมึงก็
มึงมั่นใจก็
ลง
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 มันแบบ
คือเรื่องแบบ
ไอ้พูดอะไรไม่ได้อะ พูดอะไรไม่ได้เลย
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มันใจก็ลงมันใจก็ลง ง้างอะนะ
นะอ่ะง้างเลย
อืม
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 กดดันพอสมควร
มันใจก็ลง มันโอ้โห
มั่นใจมึงก็
โหมันไม่มีแต่คนมั่น
มันแบบ
ลง
ว่าแบบว่าไพ่แบบ
มันแบบอ่ะ
โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจมึงก็ลง
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้ ย
ไอ้เหี้ย
เย็นแม่
ไม่ลงกันนักที
มึงมั่นใจเหี้ยอะไรถึงลง
อ่ะมีใครน้อยกว่า65ไหมฮะ
กูน้อยกว่า65
แล้วทำไม
ทิ้งมาเลย
มึงเลย
ไม่ลงกัน
มึงทำไมมึงไม่ลงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วทำไมไม่ลง
กู นึกว่าแบบมัน
โ
กัน
มี
ห
20 กว่าอะไรประมาณ
ไม่
ก็นึกว่าแบบ70บวกกันหมดเลยไง
เนี้ย
อันนี้แพ้เลยเปล่า
อ่ะพอผิดปุ๊บเราจะเสีย1ชีวิต
อ่ะ
โอ้โห
ทันที
ผมขอโทษครับผม
ตัดสไลด์
อ่ะโอเคเล่นต่อจาก65เลยฮะ
ครับ
อ่ะมึงมั่นใจมึงก็ลง
โอ้ยนี่มัน เนี่ย
โอ้
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มันแบบ
โอ้โห
มันอั้นเนาะ
ตอนนี้เรามีตัวช่วยอะไรเหลือนะ
เรามีตัวช่วยคือให้ทิ้งการ์ดที่น้อยที่สุดบนมือ
โอ้โหมันมีใบเดียว
จะใช้เลยไหม
ได้ไหม
ไม่
เอาเก็บไว้ก่อน
โอ้โห
เก็บไว้ก่อน
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มันใจก็ลง
เชื่อในทีม
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มันใจก็ลง
กูไม่มั่นใจกูไม่ลง อ้าว
อ่ะพวก
ของกูอ้า
วางแล้วอ่ะ
ว
มั่นกันมาก ใช่ปะ
เอา
มั่นกันหมดใช่ปะอ่ะมากูว่ากูลงก่อน
เออ เออมึงมั่นใจมึงก็ลง
เออ
ไม่มั่นอะแต่กูลงก็ได้
อ่ะ
เออไป
ลองดู
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้โห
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 เอ้าก็พวกมึงไม่ลงอ่ะ
บ้า โอ้
มีใครน้อยกว่า85ไหมครับ
โห
กูเนี่ยแหละ
เนี่ย
โอ้โห
ก็ไม่ลงกันน่ะ
อีกคน
มันไม่ได้อ่ะมัน
โอ้โห
มึงอะเลข 7ทำไมมึงไม่ลง
แพ้ยัง
เราเหลือ2ชีวิตแล้ว
โอ้โห
ผิดนี่อีก2ครั้งเท่านั้น
เราควรจะแบบปรึกษาทางจิตก่อนไหม
อันนี้น่าจะผ่านแล้วแหละ
อันนี้กูลงได้ไหม
ต่อจาก85ครับใช่
กู87
โอเค
โอเค
โอ้ย
เนี่ยมึงอ่ะไม่ลงกันอ่ะ
คราวนี้ผมมีรางวัลให้ไงใช่ตัวช่วย
มีรางวัล โอ้โหคุณผู้ชมครับเพิ่งผ่าน
ตอบ
กู
ไป2เลเวล
จะได้ชีวิตคืนมั้ง
ตายหาไปแล้ว2ชีวิต
ต่อไปเลเวล3 อะ
เราต้องชนะนะ
เลเวล3เนี่ย ถ้าชนะผมให้ชีวิตเพิ่ม
โอ้
อ๋อ โอเค
ยเฮ้ยต้องร่วมมือร่วมใจ
มึงเป็นใครอ่ะมึงถึงมากุมชะตาชีวิตกูได้
เฮ้ยเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย
มึงเป็นใครอ่ะ
ผมอ่านกฎเกมทำไมมา
กดอ๋อ
กด
กฎของเขากฎของเขากฎของเขากฎของ
เรา
มา
เขาเลเวล3ผมจะแจกการ์ดบนมือเนี่ย3ใบนะฮะ
โอ้ย
อ่ะมึงมั่นใจมึงก็ลง
ยัง
ยัง
กูมั่นใจกูจะลง
เรียก
เอ้า
กูออก
เดี๋ยว
ไม่ กูมั่นใจกูมั่นใจ
เดี๋ยวเฮ้ยกูก็มั่นเหมือนกันมึง
กูมั่น
กูก็มั่น
กว่า กูมั่นกว่า
มันโอ้เฮ้ยอันนี้มันกัน
กูมั่นโหนกมากกูมั่นโหนกมาก กูมั่น
อ่ะ
ให้กูนะ
อ่ะ อ่ะ
โอ้โห
มัน
มีใครมีน้อยกว่า2ไหมฮะ
อ่ะอ่ะไม่มี
ถ้ามึงไม่ให้กูมั่นนะ
เอ้ยเดี๋ยว มันมากเหรอ เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่มันคันมือตรงนี้มันแบบมันคันตรงนี้นิดนึง
อ่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
มา
โอ้โห
มาแล้ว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 
มึงมั่นใจมึงก็ลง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 เลยมึงมั่นใจมึงก็ลงเลย
โอ้ยกูมั่นใจ
ก็ลง
ลง
เลยมึงมั่นใจมึงก็ลงเลย ลงเลยมึงมั่นใจก็ลง
ปั๊บ โอ้ย
มึงมั่นใจมึงก็ลงมึงมั่นใจมึงก็ลง
โอ้โห กูอีกแล้วเปล่าวะ
ไปไป
ฮึบ
เออ
กูหมดแล้วนะ
มึงมั่นใจมึงก็ลง
กูหมด3 ใบแล้วนะ
มึงมั่นใจมันก็ลง
มึงมั่นใจมึงก็ลงมึงมั่นใจไหมเอา
เอาเปล่า เอา
มึงอ่ะ
มึงอ่ะ
มึงอะก่อน
มึงอ่ะ
กูให้เกียรติชะนีก่อนไม่
อ่ะ
กูมั่นใจมึง
กูมั่นใจ
มันใจก็ลง
กูว่ากูลงก่อน
เออ
โอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ย
อ่ะกูว่ากูลงต่อมึง
มึงมั่นใจมึงก็ลง มึงมั่นใจมึงก็ลง
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างนี้มึงไม่ต้องมั่นใจหรอกยังไงมันก็ต้องอันนี้
กูลอยแล้ว เอาเหรอ
เออ 55มันต้องมา
กูมั่นใจ ยังไง
เฮ้ยอันนี้ต้องได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 กูมั่นใจกว่า กูมั่นใจกว่า เอ้ย
มายัง
ได้อะไรครับ
ได้ชีวิต มาต่อไปเลเวล4เลเวล4ถ้าชนะ คุณเก่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลยแค่เก่งแค่นั้นเลย
โอ้โห
มันยิ่งเยอะขึ้นนี่มันแบบ
ต่อไปการ์ด4ใบนะ รอบที่4เริ่มครับ
เดี๋ยว
โอ้โห
มั่นใจไหม
ผมว่าผมน้อยกว่า
เอ้ยกูว่ากูน้อยกว่า
กูให้มึงสองคนก่อนเลยเดี๋ยวกูตามสองคนไปติดๆเลยมึงมั่นใจมึงก็ลง
กูมั่นใจกูก็ลงเอ้ย มันมีเสียงคักคักกักกักกัก
ยังไง
มั่นใจก็ลงมั่นใจก็ลง
ไป
มั่นใจมึงก็ลง
เอ้ย
เอาเปล่ามึงอ่ะ
กูเอา
มึงมั่นใจมึงก็ลงมึงมั่นใจมึงก็ลงเอ้ยเอ้ย
กูมั่นใจกว่านะ
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจก็ลง
ก็ลง โอ้โห
อะไรอะไรเดี๋ยวอ่ะ
มัน
ต่อมั่นใจมั่นใจ
เฮ้ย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 อย่าเพิ่ง
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มันน้อย11
มันใจกันลงเหรอ
นิดเดียวเอง
เจ็ดหนึ่งชีวิตครับ
โอ้โห
เราต่อชีวิตเหมือนเดิม
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจ
มันมากเลยเหรอเฮ้ยอันนี้กูก็มั่นเหมือนกันนะ
ตอนนี้เท่ากับเราเหลือชีวิต2
ครับ
ตัวช่วย2
ตัวช่วย2
มั่นใจก็ลง
อ้าวมั่นใจ
แต่กูมั่นในอ๋องมากกว่า
เอ้า
ก็ลงก็ได้มึงก็ได้
มึง
กูก็มั่นในเพื่อนกู
โอ้โห
บอกว่ากูมั่น
กูมั่น
ต่อเลยนะต่อเลยนะ
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจก็ลงมับ
โอ้โห
สวยงาม
กูมั่นใจมึงก็ลง
อันนี้กูเบรกละมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจมึงก็ลง
มันโอ้โห
มั่นใจ
มั่นใจก็ลงมัน
โอ้ย
ยังไงยังไงมั่นใจก็ลง
มั่นใจก็ลง
มั่นใจก็ลง
พักแป๊บนึง
มั่นใจก็ลง
ใช้ตัวช่วยไหม
ไม่ใช้
โอ้โห
มันน่า
ผมว่าผมน้อยกว่า
เหลือตั้งสองชีวิตไงเดี๋ยวไม่ใช้
ผมว่าผมน้อยกว่า
มึงมั่นใจมึงก็ลง
ผมว่า
แต่กูก็
ผมว่าผมน้อยกว่า
อ่ะ
ผมว่าผมน้อยกว่า
กูเชื่อมั่นในไพ่ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
บอกแล้วอย่ามั่นมาก
มีใครน้อยกว่า26ไหมครับ ตอนนี้เหลือชีวิตเดียว
โอ้โห
ผิดได้อีกครั้งเดียวเท่านั้น
อ่ะพวกมึงมั่นใจให้เต็มที่เลย พวกมึงมั่นใจให้เต็มที่เลย
ใช้ตัวช่วยไหมหรือไม่ใช้
อ้าวที่อย่างเงี้ยมาพูดใช้ตัวช่วยไหมสัตว์ใช้ตัวช่วยไหม
ไม่ใช้ไม่ใช้
มึงมั่นใจมึงก็ลง
กูมั่นใจอ่ะ
เออ
อ่ะกูมั่นใจต่อ
อ่ะ
อ่ะกูมั่นใจ
อ่ะ
เอาไงดีว่าใช้ตัวช่วยดีไหมอ่ะ เออใช้ไปอย่าไม่ได้ใช้
โอเคอ่ะใช้ตัวช่วย ลงเลขที่น้อยที่สุดลงมาข้างหน้าตัวเองครับ พี่ตรง50ครับพี่จอย68
โอ้ยเดี๋ยว
อันนี้คือน้อย
เอ้ากูรู้แล้ว อ่ะ มั่นใจกูลงก่อน
เป็นตัวช่วยที่ใช้แล้วได้มีประโยชน์
โอเค มั่นใจลงเลยนะ
มึงมั่นใจมึงก็ลง
ลงเลยอ่ะ
มึงมั่นใจมึงก็ลง
โอ้โหมันของมัน
เคลียร์
นี่ตัวช่วยมันต้องไว้ใช้แบบนี้
ต่อไปเลเวล5
เฮ้ยมัน
กูจะให้
โอ้ยมัน
โอ้
มันมวนอ่ะ
มึงมั่นใจมึงก็ลง
กูมั่นใจกูลงก่อน
มึงมั่นใจมึงก็ลงเปิด
มั่นใจ
โอ้ย
ผมว่าน้อย
โอ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
อันนี้ยังไงมันผมว่าผมน้อยลงนะ
อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเอาอีกแล้วพาเขว
อ่ะ
อืม
ใจก็ลง
มันเหลือเยอะอยู่นะในมือ
ไปเลย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
ได้อันนี้ได้ป่ะอันนี้ได้ป่ะ
มั่นใจมั่นใจมากมั่นใจลงเลย
อ่ะลงเลย
นี่
อันนี้มึงไม่ต้องถามใครแล้วไอ้เหี้ย
กู
เอ้ย
มึงมั่นใจมึงก็ลงเต็มมืออยู่คนเดียว
มีคนชม
คืออันนี้เสร็จปุ๊บตายเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ใช่ไหมไฟ
แปลว่าพวกมึงไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยมัน
เดี๋ยว
มันใกล้ๆมั่นใจลงนะมั่นใจลงนะมั่นใจลงนะ
โอ้โห
เอา
มี123ไหมไม่มีนะ
ทำไมมึงลงกันทั้งนั้นเลยวะ
มั่นใจกูลงนะ
อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันโอ้โหมัน
โอ้
มันมวน
อะไร
อะไรของพวกมึงวะกูอยากลงมั่งอ่ะ
มั่นใจก็ลง
เฮ้ย
ไม่ใจเลยอ่ะ
เอาไงดีวะเฮ้ย
มึงมีใครมั่นใจกว่าพี่วันไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยได้อยู่
โอ้ยโอ้ย
มั่นใจมั่นใจลง
เอ้ย
มีไหมมีไหม
ยังเฮ้ยแต่มึงอ่ะได้เหรอ
ได้ได้ได้ไม่มีใครมั่นใจใช่ไหม
มั่นใจก็ลง
มามึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจก็ลง
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ยกูมั่นใจ
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไปตัดหน้าเมื่อกี้กูตบเลย
ดีนะกูรี นะกูรีบลง46ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ยังไง
อันนี้ตัวช่วยเหลืออะไรนะ
ตัวช่วยเหลือแค่เหมือนเดิมฮะทิ้งการเลขที่น้อยที่สุด
เอาไหมใช้ไหม
ลงไป
ใช้ไหม
เอาเลยเหรอ
เพราะว่านี่เหลือคนละใบก็ได้เคลียร์
อ๋อจะได้เลยเราก็ได้ช่วยเพิ่มนะ
ใช่ตัวช่วยเพิ่มอยู่แล้ว
ก็ได้
save ดีกว่า เพราะว่า
ใช้เหอะเดี๋ยวไม่ได้เล่น
เหลือชีวิตหนึ่งยังไม่ได้เล่นอันนี้เสี่ยงเหมือนกัน
ได้
เราหมดเหมือนกัน
ที่หมดออกหมดแล้วก็
อ้าวจอยเหลืออันนึง
เปิดไงเนี่ยเลยอันนึงแต่
เปิด
เปิดดิ
เปิดก่อน
อันนึงนะ
โอ้โห
มั่นใจ
อันนี้คือสูงสุดคือ10อ่ะ68
68
อ่ะมึงแล้วแหละ
ตรงลง
เหลือมึงคนเดียวแล้วตรง
โอเค
เมื่อกี้แบบเลขติดกันเยอะ
ตอนนี้ได้ตัวช่วยเพิ่ม
โอเค
ต่อไป6ใบครับ ตานี้ชนะได้
การที่เอาชีวิตกูมันเสี่ยงคนอื่นเนี่ยเป็นเกมที่กูไม่ถนัด
ปกติ
ต้องการที่จะตายด้วยมือของตัว
ไม่มันต้องการเหยียบหัวเพื่อนขึ้นไป
อะไรก็ได้ที่กูตายด้วยตัวเอง ไม่ใช่การตายด้วยเพื่อน
ด่าน6
ด่าน6ได้อะไรไหม
ได้ชีวิตครับ
เฮ้ย
ถ้าไม่มีใครมั่นใจกูจะลง
แต่ก็ลง
เฮ้ยเดี๋ยวก้ำกึ่ง
ให้ใครก่อน
อืม
ใครมั่นใจไหมกูมั่นใจนะ
ไม่
มั่นใจก็ลง
กูมั่นใจนะ
ก็ลง
มึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจก็ลงมั่นใจก็ลง
12ฮะ
มั่นใจก็ลง มั่นใจก็ลงมั่นใจก็ลง
มั่นใจมันก็ลง
มั่นใจก็ลง
มั่นใจมันก็
มั่นใจก็ลง
มั่นใจก็ลงมั่นใจก็ลงมั่นใจก็ลง
เฮีย
ทำไมมึง80 90กันหมดเลยเหรอ
มั่นใจก็ลง
ถ้าพลาดนี่ตายเลยปะ
ตายเลยครับ
อายไหมตาย ไม่น่าตายไม่อายนะ
เฮ้ยลูกหกหน้าก็ไม่
มั่นใจ
เราไกลนะ
ทุกคน
แต่วันก็น่าเสียดายนะอีกสอง
มั่นใจว่าทิ้งใช่ไหม
อีกสองระดับแล้วก็จะชนะเกมแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันแบบ
กูไม่มั่นไง
ตอนนี้ดูเครียด
ใช้ตัวช่วยไหม
เอาเลยเหรอ
ครึ่งแรก
ใช่ เพราะว่าการที่ลงเรามีคะแนนน้อยแต่ละคนมันก็ช่วยได้เยอะแล้วพี่วักก็จะหมดมือด้วย
โอเคโอเค
ใช้ก็ได้
ใช้ไม่ได้ใช้
จะกิน
โอเคครับตัวช่วยครับสุดท้ายหมดละตอนนี้ตัวช่วย
ทิ้งการ์ด
ที่น้อยที่สุดครับทิ้งเปิดเลย
โหดีนะเนี่ยไม่ไฟเกือบลงแล้ว
เนี่ยบอกแล้ว
โอ้โห
นี่มันดีมากเลยอะ
เฉียดเฉียด
อ่ะเมื่อกี้คือ25
ดีนะ
ทิ้ง25
เกือบลงแล้ว
ทิ้ง28ทิ้ง32ทิ้ง36กูนะกูมั่นใจกูมั่นใจ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้โหมั่นใจมั่นใจ
มั่นใจมันก็ลงโอ้โห
ใจ เกือบแล้ว
มึงมั่นใจมึงก็ลงมึงมั่นใจมึงก็ลง
มั่นใจลง
เดี๋ยว
โอ้โห
กูมั่นใจกูมั่นใจเดี๋ยวกูมั่นใจ
อุ้ย
โอ้ย
มีไหมมีไหม
โอ้ย
จะมีเอาไป
โอ้โห
อ่ะขอไฟ
มึงมั่นใจไหม
อ่ะกูมั่น
อ่ะมันมามึงก่อนต้องมันก่อน
กูมั่น
มึงมั่นใจไหม
มั่นใจก็ลง
มั่นใจกูมั่นใจนะกูมั่นใจ
อายไหมตาย
มึงมั่นใจมึงก็ลง
ใจก็ลง
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น55ใครมีน้อยกว่า55
กูมี
ทำไมมึงไม่
ก็กูเห็นมึงมั่นใจ
อ่ะตอนนี้ตายแล้วชีวิตหมด
ครับ
ถือว่าแพ้ครับ
จบเกม
บอกแล้วอย่าเล่นเกมช่วยกันมันไม่รอดหรอก
ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมอะไรนะ
The Mind
The Mind
มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นเบ้า
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เวอร์ชันแบบนี้นะ อันนี้เราเรือ The Mind มานะครับเอ้ยนี่ถือว่าเก่งนะเล่นมาถึงระดับ
ถือว่าโหดมากเล่นถึงระดับ6เพราะมันแค่2เลเวลมันก็จบเกมแล้ว
โอเคหมดแล้ว
หมดแล้ว
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามชม The Mind
ใช่
ในวันนี้ซึ่ง The Mind วันนี้เราใช้เกม
ซิกนิม
มาเล่นนะครับขอบคุณที่จอย
เราคือเป้ยที่ใส่วิก
อย่าลืมนะครับบอร์ดเกมไนท์
เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมสวัสดีครับ